สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพี้ยนเนี่ยแหละ
เพียนอันสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ สวัสดีไม่พร้อมกันเด้อ เอาล่ะ ไปเริ่มค่ะพี่วันนี้เราพูดกันเรื่องอะไรคะ
เรากลับกันมาที่เรื่องของมารยาทในการให้เกียรติผู้อื่นอื่นอื่น
และการให้เกียรติ ที่อย่างเงี้ยแล้วพร้อมเช่นเรื่องสาระไม่มีหรอก พูดเลย พูดกันเรื่องสิทธิของแต่ละคนกันมาก็เยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้เราต้องมาแคร์เรื่องสิทธิของคนอื่นด้วย
ใช
คือค่นเราชอบเรียกร้องสิทธิของตัวเอง แต่ไม่ค่อยแคร์สิทธิของคนอื่นนะ
ประเด็นคือสิทธิเนี่ยมันมาเป็นคำคู่กันกับคำว่าหน้าที่
อืม
นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเรียกร้องหาสิทธิ์อะไรก็ตามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี
นี่ไง
ซึ่งหน้าที่ของเราอย่างแรกเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเราก็ควรจะรู้จักที่จะให้เกียรติคนอื่นเขาด้วย
ใช่
นะเคารพสิทธิ์ของคนอื่นเขาด้วย
คืออย่า อย่าเรียกร้องให้ให้เกียรติเราอย่างเดียว ในขณะที่เรายังคงกดคนอื่นอยู่
ค่ะ ใช่
อืม
นะทำอะไรก็นิ้วที่ชี้ไปที่คนอื่นให้หันกลับมาชี้ที่ตัวเองบ้าง
อ่ะเอาเรื่องของเราก่อนว่าบางคนที่ไม่ defend ตัวเองเราเชื่อว่าเรามีน้องๆหลายคนที่จำได้ว่าเคยเหมือนคอมเมนต์เข้ามาว่าแบบพี่คะหนูไม่กล้าสู้เขาเลยค่ะหนูไม่กล้าเถียงเขาหนูไม่อยากมีปัญหาหนูก็เลยยอมยอมไปแต่จริงๆแล้วหนูไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาบ่นใส่สองพี่ซึ่งสองพี่ยินดีฟังไม่ว่า
อ่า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  ค่ะ แต่ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะ
แต่ช่วยอะไรไม่ได้อืม
อย่างแรกเลยจริงๆคือเราจะต้องรู้จักตัวเองในการที่เราจะเคารพตัวเองได้เราต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะแล้วก็รับผิดชอบในทุกอย่างที่เราทำลงไปก็คืออย่างหน้าที่และสิทธิ
อืม อืม หน้าที่และสิทธิของเรา
ก็คือบางทีเด็กๆอ่ะเอาเวลาไปดูเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ลืมที่จะออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง
คือเราอ่ะมันยากนะเราก็ยอมรับว่าอ่ะของสองพี่เนี่ยโชคดีว่าโตมาเนี่ยไม่ได้ติดมากับโทรศัพท์มือถือเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันสนใจได้คือเรื่องของตัวเอง
อืม ใช่ อืม
เรื่องของพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องอะไรต่างๆคือสิทธิหน้าที่ของเราแต่ปัจจุบันนี้เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเรามองเรื่องของคนอื่นก่อน
ใช่
เราดูก่อนว่าฟีดวันนี้มีอะไรใครบ่นกลด่าใครมีปัญหาใครแต่งตัวเปิดสการ์ตกินกาแฟแก้วละเท่าไหร่ออกไปเปิดคำสมัยใหม่ไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือเราเราไปโฟกัสในเรื่องของชาวบ้านก่อนเรื่องตัวเองเพราะนั้นจริงๆแล้วการที่จะให้เกียรติคนอื่นหรือให้เกียรติตัวเองเนี่ยมันเกิดจากการที่เราดูรู้เท่าทันตัวเราก่อน
เปิดสการ์ด ใช่ รู้ ใช่เมื่อเรารู้จุดยืนของตัวเองและสิ่งที่เราต้องการแล้วเนี่ยถ้ามีใครที่จะเข้ามา วุ่นวายวอแวร์หรือเอาสิทธิ์เอาสิ่งที่มันควรจะเป็นของเราไปหรือทำให้เราบิดเบี้ยวไปจากภาพหรือความต้องการของเราเราจะรู้ว่าเราจะปกป้องตัวเองในระดับไหนไม่ได้ค่ะพี่หนูทำอันนี้ไม่ได้เพราะอันเนี้ยสิ่งที่พี่กำลังขอให้หนูทำมันขัดกับสิ่งที่หนูตั้งใจ
อืม อืม อืม
หรืออะไรอย่างนี้นึกออกมาเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปฏิเสธเลยเปิดพี่มีรู้สึกว่าคนที่มีจุดยืนที่แน่นอนในตัวของตัวเองอะเราจะกล้าปฏิเสธเพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายอะไรเราแค่ปกป้อง
สิทธิของเรา
สิทธิของเราเท่านั้นเองนะคะ
อืมอย่างช่วงที่เราถ่ายรายการกันเนี่ยมันก็เป็นความแบบช่วงการเมืองร้อนแรง
น่ากลัวเหลือเกิน
เออมันก็จะมีการแบบวิจารณ์กันมาไปของคนแต่ละรุ่นบ้างหรือคนแต่ละความเชื่อแต่ละความเห็นกันซึ่ง
อืม อืม ค่ะ
เราไปตัดสินคนอื่นว่าเนี่ยคิดแบบเนี้ยจะเลือกอันเนี้ยไม่ฉลาด
เออไม่ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
เออ
คิดน้อยเอาอันนี้เป็นหลักทำไมไม่ด้วยคือมันเป็น
การเลือกตั้งเป็นสิทธิของส่วนบุคคลค่ะ
ใช่ จริงเลือกไปเถอะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเลือกใคร
เออ จริงเราก็ไม่แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องออกมาแบบ
ไม่ อย่างเช่นมีใครก็ตามบางช่วงนี้มันจะมีคำถามที่ว่าเลือกใครอ่ะ
แสดงความคิดเห็นอย่างหนักหนาด้วยนะ เออ
คำแรกอย่างแรกเนี่ยไม่ต้องเป็นเรื่องของการปฏิเสธแต่เรารู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบขออนุญาตไม่บอกนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเลือกก็แล้วกันเออ
หรือหรือบางทีเราก็บอกว่ายังตัดสินใจอยู่ค่ะ
เออ
คือมันไม่มีความจำเป็นหลายหลายอย่างนะการเคารพสิทธิของตัวเองและการเคารพสิทธิของคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องชนเสมอไป
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าต้องก่อให้เกิดคอนฟ lict หรือการแบบถกเถียงกันที่รุนแรงแต่
อืม
บางทีเรามีวิธีเลี่ยงถ้าเกิดเราโดนรุกรานสิทธิในแง่ที่ว่าแบบมาถามในสิ่งที่ไม่ควรอย่างคำถามประเภทเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เออ
หรือแบบนี่ทำงานที่นี่นี่แบบดีหรออะไรเงี้ยคือมันย้อนกลับไปถึงหลายหลายเรื่องที่สตรีมีคลาสเคยพูดไปแล้วเวลาเราโดนคนอื่น
เออเออเออ ค่ะ
attack
อืม
อันนี้คือการคนที่มา attack เราเนี่ยเป็นคนไม่ได้มีการใจเขาใจเราคือเป็นเสือกเก่ง
อ่าถ้าอืม
เงี้ยแต่ณการเผือกนั้นเอ้าจะอยู่ดีๆสุภาพทำไมอ่ะในเมื่อพูดเสือกไปแล้ว ไม่เข้าใจแต่งตัวสวยหวานแต่พูดคำว่าเสือกเก่ง <laughs> มันก็ย้อนไปที่ตรงที่เราพูดนั่นแหละว่าเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองโดยไม่ต้องแบบไม่ต้องไปตีกับเขาก็แค่คิดง่ายๆว่า <laughs> เสือกเก่ง <laughs> แล้วก็แบบขออนุญาตไม่ตอบนะคะเรื่องนี้แบบไม่สะดวก
จริงๆแล้วรายการนี้ถ้าจำได้ตั้งแต่เทปแรกที่เราเริ่มต้นมาเราเราพูดเสมอว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมการเข้าใจกันไม่ใช่มานั่งบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่มีมารยาทหรือผู้ใหญ่แม่งเป็นคนที่แบบโคตรทึนทึกเลยเราจะไม่ก่อให้เกิดการแอตแทกกันของคนใน่แต่ละรุ่นแต่พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเราอะควรที่จะแบบมองหาว่า
ค่ะ ใช
ถ้ารุ่นเด็กๆมาบอกว่าผู้ใหญ่แม่งอย่างงู้นเราก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่เราเคยไม่ชอบเท่านั้นเอง
จริง
อย่าโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยไม่ชอบเว้ยพี่พูดจริงๆนะในขณะเดียวกันผู้ใหญ่ก็อย่าดูถูกเด็กว่าแบบเด็กไม่รู้เรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือการไม่เคารพการไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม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  ใช่ นอกเหนือจากนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเราคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้คล้ายๆเรื่องข้อว่าปฏิบัติกับคนอื่นอย่างที่อยากให้เขาปฏิบัติกับเราแต่การเอาใจเขามาใส่ใจเรามันมีเส้นบางๆอยู่นิดนึงว่าอย่าไปคิดแทนเขา
จ้ะ อืม ค่ะ ใช่
บางทีอ่ะมันเป็นการแบบก็ฉันเป็นห่วงฉันแบบนู่นนั่นนี่แต่จริงๆอ่าย้อนกลับไปคำเมื่อกี้อีกครั้งขอให้บีบกลับมาว่าเสือกแก
<laughs> จริงๆแค่อยากรู้บางทีแกไม่ได้ห่วงเขาแกแค่อยากรู้เรื่องเขาเท่านั้นเองยอมรับกันมาเถอะ
จริงๆแค่อยากรู้เออ คือ การพยายามทำความเข้าใจกับความคิดของคนอื่นน่ะเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่าไปเลยไปถึงขั้นไปคิดแทนเขา
เออ ใช่ ใช่
ว่าเขาควรจะเป็นอย่างนี้เขาควรจะทำอย่างนี้ทำไมมองไม่เห็นแล้วว่ามันง่ายแค่นี้มัน อันนี้คือคิดแทน
ใช่
ชอบข้อนี้จังชมให้เสียงดังติให้เสียงเบา
จริง อันนี้ใช้ได้ในทุกกรณีเลย อยากชมใครชมไปเลย จะชมลงโซเชียลลงอะไรก็ชมต่อหน้าที่ประชุมหรือชมไปเลย ชมได้ชมเสียงดังได้ แต่ถ้าคุณจะติใครให้เรียกเขามาพูดตัวต่อตัวในที่ที่ไม่มีคนอื่น
อืมเพราะว่าการการหักหน้ากันในที่สาธารณะนั้นก่อความบาดหมางมากกว่าที่คุณคิด
ใช่แล้วเขาก็คือเราทำร้ายความมั่นใจของคนบางคน
อืม
ซึ่งคนคนหนึ่งอาจจะไปได้ไกลมากกว่านี้
ค่ะ
และในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะถ้าเขาไปได้ไกลแค่ไหนอะพี่รู้สึกว่าเราควรจะปรารถนาดีกับเขา
ค่ะ
โดยแต่บางทีคำพูดบ้าๆบอๆโง่ๆด้วยอารมณ์ของเราแค่ครั้งเดียวอะที่ไปประจานเขาต่อหน้าคนอื่นอะมันมันเอฟเฟกต์หลายอย่างแล้วมันกลายเป็นตัวบล็อกเขาแทนที่เขาจะสามารถไปต่อได้อีกอะ
มันเอฟเฟกต์อะไรหลายอย่างเนอะ อันนี้ยิ่งในมุมของแบบคนเป็นเจ้านายด้วยเนอะ
อืม
คนเป็นเจ้านายบางทีแบบเจ้านายผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเห็นเด็กรุ่นใหม่หรือวัยรุ่นที่เพิ่งเข้ามาแล้วแบบบางทีมันทำลายความเชื่อมั่นหรือความอยากจะ strive ไปเป็นแบบอะไรที่มันดีขึ้นอ่ะ
อืม
คือก็แบบอ่ะถ้ากูจะทำดีแล้วได้แค่นี้ก็ทำเลวเลยแล้วกัน
เออ
เออก็แบบก็เอาประชดอีกประชดโลกไปอีก
อ่ะ นี่ก็ ชนเก่ง
เออแล้วมันการติมันต้องมาด้วยเหตุผลด้วยนะ มันต้องไม่ใช่แบบก็ติซะทุกอย่างลูกอีช่างติ
ติเก่ง นี่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำเลยกับก็คือสามีผู้หญิงฟังพี่ เวลาชมผู้ชายชมไปเลย
อืม
ผู้ชายอ่ะเขาต้องมีความพราวมีความรู้สึกผู้ชายหล่อด้วยความภาคภูมิใจและความมั่นใจนะเวลาอยู่กองอ่ะบางทีพี่อ่ะชมพระเอกซะจนแบบมันก็มีภาพว่าเอ๊ะทำไมมึงต้องแบบบ้าผู้ชายขนาดนั้นแล้วในขณะที่นางเอกแล้วก็จิกจิกจิกพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าผู้ชายอ่ะหล่อได้ด้วยความมั่นใจ
อ่า
ในขณะที่ผู้หญิงอ่ะสวยน่ารักได้ด้วยความถ่อมตัว
อืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้น
อืม
น
เออจริงเพ้ราะผู้หญิงมั่นหน้าก็ดูไม่ค่อยดีเนาะ
อยๆ ผู้หญิงเออผู้หญิงมั่นหน้ามั่นโหนกมากไปก็ไม่ไหวเบาๆไว้ลูกเบาๆไว้ในขณะที่ผู้ชายอ่ะมันก็ต้องมีความแบบเป็นผู้นำจะหล่อได้มันต้องมีความแบบมั่นใจอ่ะสามีคือผู้ชายอ่ะเขาต้องมีความแบบมั่นใจและจริงๆผู้หญิงที่เด็ดต้องใช้คำว่าเด็ดคือคนที่แบบว่าหลังบ้านเราจะเป็นหลังบ้านที่สวยงามได้เราก็ต้องแบบว่าพรวนดินใส่ปุ๋ยต่างๆให้เขาแบบ
อืม อืมต่างๆให้เขาแบบ
งอกงามขึ้นไป
พอเขางอกงามเราก็จะสบายไปด้ว
เราก็สับเราก็จะได้เพเช็คนะ
ย หลัง อันนี้ไม่ใช่ jazz hand เหมือนคลิกเท่านั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนั้นอย่าอย่าไปยุ่งกับมันเออนะ
กลัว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 อันนั้นไม่ต้องพรวนนะ
แต่ทีนี้ถ้าทะเลาะกันอย่าด่าผู้ชายลงโซเชียลขอร้อง
อ๋ออันนี้โหดอันนี้โหดอันนี้โหด
จำเออ
โอ๊ย
โอ๊ยขึ้นโอ้
อ่านเราต้องแบบอ่านอย่างเงี้ย
ต้องเอ้ย
มันแบบโอ๊ยอย่างเงี้ยคือมันไม่สามารถอ่านว่าโอ๊ย
เออ โอ๊ย
<laughs> ได้อ่านดูแล้วมันแบบหู
เออเออ
แล้วด่าทีก็ด่ากราด
ประจานอย่าประจานเด็ดขาดเลยนะ
มัน หูยมันมันกินใจเธอของแบบนี้มันกินใจอ้าวทีนี้ต่อให้เป็นคนที่เราไม่ชอบก็ตาม
อืม
พยายามพยายามจะเรียกมา
ไม่พยายามล่อลวงหมา
ต่อให้เป็นคนที่เราไม่ชอบก็ตามเราก็ควรที่จะพยายามที่จะเคารพและให้เกียรติเขาให้ได้มากที่สุด
ใช่
มันไม่ได้หมายความว่าพอเราไม่ชอบอีนี่ก็จะกดมันแล้วมันไม่ควรจะมีสิทธิ์อะไรในชีวิตในโลกในสังคม
หรือ
เออ
เห็นต่างจากเราก็แปลว่าอย่าอยู่ร่วมโลกกันเลยมันไม่ใช
พี่พูด่เลยนะว่าช่วงที่ผ่านมาพี่มิวต์คนใน Facebook ไปเยอะมาก
จริง
ช่วงการเมืองร้อนแรงอ่ะ
อืม
พี่ไม่มีปัญหากับความคิดเห็นทางการเมืองนะแต่พี่มีปัญหากับคนที่ตัดสินคนอื่นด้วยความคิดเห็นทางการเมือง
ใช่ ใช่
เรารู้สึกว่าอ่ะอย่างที่บอกแล้วแหละว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลและเป็นสิทธิพื้นฐานที่เราจะเลือกเชื่อศาสนา
การเมืองอะไรอย่าง
การเมือง การศึกษาอะไรก็ได้วัฒนธรรมประเพณีได้ด้วยตัวเราเองมันไม่ผิดแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้อีนี่อีนอกรีดกูจะเอามึงไปแบบเสียประจานนึกออกปะคือเขาจะใช่ไหมคือเหมือนเมื่อก่อนแบบใครไม่เห็นเหมือนคนอื่นก็อีแม่มดเอามันไปเสียบเสาฆ่ามันอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ นอกรีด เข้าใจ เผาเผา
สมัยเซอร์สมัยโบราณอะคือถ้าแบบถ้าไม่มีศาสนาสมมุติเงี้ยเอออยู่ในยุคกลางอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่นับถือ
เออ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  ยุคกลาง
ยุคกลางเอานี่อ่านประวัติศาสตร์ไม่นับถือไม่มีโบสถ์ไม่มีพระเป็นของตัวเองมึงเป็นแม่มดกูจะเผามึงอย่างเงี้ยคือ
เออเออ
ตอนนี้มัน witch hunt แบบนั้นจริงๆนะคือมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมล่าแม่มดอะเขาเคยเขียนอยู่ช่วงนึงเมื่อประมาณสักห้าปีหรือแบบ
มันวิชันมาก ใช่ ใช่
สักพักใช่ไหมพี่ว่าแบบอ่ะ เราจะพยายามหาเป้าให้ได้ว่ามีใครที่ชอบไม่เหมือนเราแตกต่างคิดไม่เหมือนอะไรต่างๆแล้วเอาเขาออกมาประจานแล้วการประจานแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง
แตกต่าง ใช่
ว่าดูฉันสิฉันเป็นคนดี
เออ
ฉันทำตามหน้าที่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของแกที่แกจะไปตัดสินเขาแบบนั้นไงฮัลโหลอย่างเงี้ยเออ
เออ คือการที่เขาคิดต่างจากเราหรือเขาจะอยู่กลางๆหรืออะไรก็หรือเขาจะคนละรุ่นหรือเราไม่ชอบเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ฝึก
หรือเราไม่ชอบเขา อืม
เมตตา ฝึกที่จะโดยเฉพาะอะตอนนี้ในโลกของโซเชียลอะ Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เมื่อมันมีเรื่องที่เกิดขึ้นหรือมีความเห็นใดความเห็นหนึ่งที่มันจะส่งผลกับกับวงกว้างจงฝึกที่จะไม่ออกความเห็นเว้ยพี่พูดจริงๆนะไม่ใช่ว่าเราไม่มีความเห็นแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องพูดความเห็นเราให้เสียงดังในทุกครั้งที่เราโดนกระทบก็ได้
มันคล้ายๆกับที่เราเคยบอกอะว่าอะไรที่คุณไม่กล้าพูดซึ่งหน้าอย่าพิมพ์
ใช่
นึกออกปะซึ่งมันมีแน่นอนคนที่พูดว่าเอ้ยมาซึ่งหน้ากูก็กล้าเว้ยเอาไอ้คนประเภทนี้ก็ปล่อยไปจะไปอยู่ไหนก็ไปแต่ถ้าเราเอง
เออเออเออ ส่วนใหญ่อายุไม่ค่อยยืน
<laughs> ไม่โดนเก็บบ้างอะไรบ้าง <laughs> ก็มักจะแบบ
เออเออ
แพ้ภัยตัวเองไป
ส่วนใหญ่ตายเร็ว
เออส่วนใหญ่ตายเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราไม่ชอบใครก็ตามอ่ะเขาก็ยังมีสิทธิพื้นฐานของเขาที่เขาจะเป็นในแบบของเขา
นะ ใช่ใช่ ใช่
เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วก็ฝึกตัวเองให้รู้สึกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ต้องยุ่งกัน
อยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่ของเราไป
ฉันไม่ชอบเธอฉันก็จะไม่ยุ่งกับเธอแต่ไม่จำเป็นต้องไปแอทแทกเขา
อ่า จ้ะ
นะคะอ่ะ
นะอันนี้สำคัญมากข้อนี้อยากพูดมากจริงๆจงฝึกที่จะรู้จักยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น
อืม ตอนนี้มันยาก เข้าใจใช่ปะเพราะว่าเวลาเราเห็นอะไรเดี๋ยวนี้มันจะต้องมีอ่ะให้อันนี้เอาตรงๆเอาความจริงมาพูดกันพูดในใจก็ได้
อ่ะแผ่ออกมา
ว่าเวลาเราเห็นคนได้ดีเนี่ยมันต้องมีบางมุมอะที่เรารู้สึกว่า
อิจฉาอิจฉา
หืม อิจฉาจริงๆเลยอะไม่ว่าจะอิจฉาด้วยเสียงน่ารักหรือว่าอิจฉาด้วยแบบพี่กิ๊กสุวัจนีขึ้นมาคือมันก็อิจฉาได้หลายหลายเวลนึกออกไหม
อืม ใช่มันก็มีเวลของมัน
เพราะว่ามันก็จะมีแบบอย่างยายอย่างสองพี่ที่เคยเจอก็คือเรื่องของการแบบพี่ชีวิตดีจังเลยนะคะเวลาพี่ไปต่างประเทศกันหรืออะไรเงี้ยมาดูก่อนว่าก่อนหน้านี้กูไถนามากี่ผืนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือมันก็จะมีรูปแบบของความอิจฉาหรือความรู้สึกว่าทำไมเราไม่เป็นแบบนั้นทำไมเราไม่สำเร็จแบบนั้นในหลายๆเลเวลและหลายๆการแสดงออก
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราพี่รู้สึกว่าเราใช้คำว่าอิจฉากันเปลืองไปนิดนึง
ใช่
เราคิดว่าหนูก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆหรอกพี่หนูก็แค่พูดว่าอุ๊ยอิจฉาจังเลยลองไม่ใช้คำนี้ไหมลองไม่ต้องไปใช้คำนี้แม้แต่จะพูดเล่นเพราะว่าการที่เราพูดออกไปเราพิมพ์ออกไปมันผ่านกระบวนการความคิดไม่มากก็น้อยมันซึมเข้าไปว่าเออกูอิจฉา
คือฝรั่งอะถ้ามันเป็นคำภาษาอังกฤษอะว่าอันนี้ก็ต้องขออนุญาตดัดจริตนิดนึงเกลียดพี่ได้นะจ๊ะเกลียดพี่ได้คำว่าอิจฉาในภาษาไทยอะมันมีแค่อันเดียวเป็นคำว่าอิจฉาแต่อย่างนึกถึงภาษาอังกฤษมันจะมีคำว่า
ใช่ใช่อืม
envy
อ่า
กับคำว่า jealous ซึ่งความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง envy คือ
jealous อืม
positive ว่าโหชื่นชม
อ่าอ่า
มันจะเป็นความรู้สึกแบบมันก็เหมือนจะอิจฉาแต่ว่ามันแบบอยากเป็นแบบนั้น
อ่าอ่า
แต่ไม่ได้เป็นความอยากเป็นแบบนั้นแล้วแบบ
คิดร้ายกับเขา
คิดร้ายกับเขาในขณะที่ jealous เนี่ยมันได้ทั้งหึงหวงและได้ทั้งความรู้สึกแบบอิจฉาริษยา
อ่า
เอออันนี้คือมันมาเป็นแพ็กเกจเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเราถ้าพิมพ์คำไทยว่าอิจฉาจังเลยด้วยความแบบน่ารักอ่ะคือในรู้นะว่าเสียงพูดตอนพิมพ์อาจจะเป็นอิจฉาจังเลยอะพี่
อ่า
ไม่ใช่แบบอิจฉาจังเลยอะพี่อย่างเงี้ยคือเข้าใจป่ะเวลของการอ่านมันอ่านได้หลายแบบแต่
เวลของแต่ ข้างในเราอะ
แต่พอน้องอ่ะเออคือน้องจะสิงตัวเองด้วยคำว่าอิจฉาไปทำไม
ใช่ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองอันนี้พี่อยากให้ทุกคนลองกันนิดนึงพี่เคยพูดในในกับคนที่
อืม
follow พี่ใน ไอ จี ไปทีนึงแล้วว่าวันหนึ่งก็ได้สักวันหนึ่งเราลองตัดสินใจว่าเราจะไม่ใช้คำที่มันเป็น negative เหล่านี้
อืม
ก่อนถ้าเราเริ่มจะพิมพ์ให้ลบแล้ววันนี้ลองว่าเราจะไม่พิมพ์คำเหล่านี้เช่นเราจะไม่พูดว่าอิจฉาแต่เราจะเปลี่ยนคำเหล่านี้เป็นว่าหุยยินดีด้วยนะคะพี่
เออ เออหรือแบบหนูชื่นชมการทำงานการใช้ชีวิตของพี่มากค่ะคือถ้ารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ
นึกออกมะ โอ้เออ เออ ไม่ต้องไม่ต้องมาใช้คำที่มันเป็น
เออ
negative อะลองเปลี่ยนมันต้องฝึกแล้วมันเป็นสิ่งที่เนี่ยคือการฝึกจิตแทนที่จะเอาเวลาไปแบบ
negative
รู้เรื่องเสือกเก่งต่างๆ
เสือเก่ง
ให้เอาเวลากลับมาฝึก
เสื้อหวานๆแล้วพูดว่า
เออ
เสือเก่ง
เสือกเก่งให้เอาเวลากลับมาแบบฝึกกับตัวเองดีกว่าให้เราเป็นคนเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น
อืมทีเนี้ยอันเนี้ยเคยพูดไปแล้วเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียอันนี้มันคล้ายๆกันอันเนี้ยเราพูดกลับมาแค่เป็นคำพูดเลยนะคือคิดก่อนพูดเสมอฟังดูเหมือนแบบก็ทำอยู่แล้วป่ะจะบอกว่าน้อยมากที่ทำ
อืม ไม่ ไม่
อันเนี้ยคือมันก็พอเราฝึกที่จะคิดก่อนพูดเราก็จะสามารถที่จะคิดก่อนพิมพ์ได้เช่นกัน
ใช่
มันเป็น process ที่ต่อเนื่องกัน ดูง่ายๆไม่ต้องอะไรเลยเธอไปเลย ไลน์ ไลน์ News เนี่ย ไปดูคอมเมนต์แผนกของแบบงานข่าวบันเทิง
บันเทิง
เห็นเขาแต่งงานหรือเห็นคนนี้อะสมมุติตอนนี้ฉันเห็นบ่อยมากดาราคบกับแฟนไฮโซอุ้ยเดี๋ยวก็เลิก
เดี๋ยวก็เลิก
เหรอวะ
พูดทำไม
แบบนี้ก็ได้เหรอวะโตมาแบบไหนวะคือถ้าเกิดเขามายืนอยู่ตรงหน้าเขากับแฟนไฮโซของเขามายืนอยู่ตรงหน้าแล้วเขาเขาแบบรักกันยันบอกอุ้ยเดี๋ยวก็เลิกใส่หน้าเขาแบบนี้เหรอเอาจริงๆมันทำได้เหรอวะ
มันมีนะเว้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีแต่พอแบบอย่างเงี้ยสงสารสงสารคนที่รู้สึกว่ามีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นมากพอที่จะพูดจาหรือพิมพ์แบบนี้ลงไปอ่ะเรารู้
เราว่าเขาไม่ได้รู้สึกมีอภิสิทธิ์ด้วยซ้ำพี่เขารู้สึกว่าไม่มีใครเห็นเขาจริงๆแล้วเราว่ามันเป็นปมด้อยนะ
เป็นปมด้อยนั่นแหละแต่การที่จะแบบพูดออกมาได้อ่ะคือมันต้องคิดว่าพวกมึงก็แค่ดาราเองกูมีสิทธิ์จะพูดอะไรกับพวกมึงก็ได้ทำไมไม่มีกูสนับสนุนงานพวกมึงแล้วพวกมึงจะอยู่ได้ไหมคือนึกออกมามันมีความเซตความคิดเหล่านี้
เออเออเออ เออมันมีความ entitled
ใช่
อืม
ซึ่งมันไม่มีใครมีอภิสิทธิ์เหนือใครทั้งนั้นน่ะคุณพี่พูดจริงๆเนาะแล้วก็ทำไปแล้วได้อะไรบางทีพูดไปแล้วได้อะไรพิมพ์ไปแล้วได้อะไรได้ความสะใจความสะใจนั้นน่ะแน่ใจนะว่ามันอยู่กับเราไปตลอดหรือเมื่อมันหายไปแล้วซื่อสัตย์กับตัวเองที่จะถามว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกผิดใดๆเกิดขึ้นเลยจริงๆเหรอ
ได้คนมากดไลค์ก็ happy แล้วไง คนมากดไลค์คอมเมนต์นั่นคือการ feed feed ego
นั่นแหละต่อให้เป็น feed ego เถอะเชื่อไหมว่าไอ้อีโก้เหล่านี้
มันอยู่ไม่ทนอ่ะ
นอกจากมันอยู่ไม่ทนแล้วมันจะมีช่วงมืดดำที่ทำให้เรารู้สึกไม่ได้ดีกับตัวเองนะเว้ย
อืมอืม อืม
เพียงแต่เราก็จะพยายามไถกลบความรู้สึกเหล่านั้นไปด้วยการ
จริงจริง
พิมพ์ status ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ไปรอให้คนกดไลค์หรือจะไปพิมพ์แก้อะไรกับตัวเองขึ้นมาแก้ตัวให้ตัวเองไปเรื่อยๆคุณต้องอยู่กับการแก้ตัวกับตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ
เรามีคนที่รู้จักคนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนเนี่ยนะเขาบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาเกิดแล้วเขาสามารถที่จะพ้นมาได้แล้วเขาเคยเป็นคนที่พิมพ์แบบเนี้ย พิมพ์เสร็จเขาก็จะไปทำบุญเว้ย คือเหมือนทดแทนความรู้สึกผิดของตัวเองอะคือเหมือนแบบได้ระบายอารมณ์แล้วรู้สึกว่าสามารถแก้ไขได้ด้วยการแบบคือคือมันร้อนเองเข้าใจไหมพี่คือมันข้างในมันร้อนด้วยตัวเองอะก็เลยรู้สึกว่าต้องไปทำอะไรเพื่อทดแทนแล้วมันก็ไม่ได้ฟีดไม่ได้ไม่ได้
เข้าใจถูกต้อง เออ
บุญกับบาปเป็นคนละเรื่องกันมันหักล้างกันไม่ได้
เออการที่คุณ โอ้เหมือนแกไปเอาสามีเขาแล้วแกเอาบัตรกำนัลไปให้เมียเขาว่ามันไม่ได้ยามันคนละเรื่อง
อันนี้ชั่ว อันนี้ชั่ว บัตรกำนัลห้างเดอะมอลล์อย่างเงี้ยเหรอ
เอ ออย่างเงี้ยให้สักสองสามร้อยอย่างเงี้ยสึกไหม
ผัวชีพมากเลยเนาะสองสามร้อย
เออมันคนละอย่างกัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต่อให้อาถึงน้องจะเห็นสองพี่เป็นมนุษย์ที่มึงมาพาโวยปากเสียอย่างไรก็ดีแต่ชีวิตจริงที่ไม่ได้ทำรายการเนี่ยเวลาพี่ดีลกับใครอ่ะพี่พี่เริ่มด้วยความสุภาพเนาะเราว่าจริงๆแล้วระดับของภาษาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนที่เราสื่อสารด้วย
ใช่
เราสนิทกับเขาแค่ไหน เราเล่นได้แค่ไหนหรือบางทีเราไม่เคยพูดคุยรู้จักอะไรกับเขาเลยแล้วแกจะไปแบบมึงมาพาโวยกับเขามันก็ไม่ใช่คือความสุภาพเป็นจุดเริ่มต้นเป็นเรื่องสำคัญเริ่มด้วยความสุภาพก่อนแล้วถ้าสนิทแล้วจะมันเบอร์ไหนก็ไม่มีใครว่า
อืม แต่บางทีก็อย่าลืมยิ่งสนิทบางทีต้องยิ่งเกรงใจเขา
ต้องดูด้วยว่าคนนั้นน่ะเขาเขาอยากเล่นกับเราไหม
ใช่ แต่ถ้าโอเค
ถ้าอันนี้เป็นภาษาที่ใช้กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมชุมชน
ที่เขาใช้กันเออก็ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ อ่าอ่า
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะเข้าใจใช่ปะคือพี่ไม่ได้จัดว่าการทำกันแบบนี้คือผิดแต่แค่ว่า
มันมันไม่ผิดหรอก
เราต้องดูหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าเป็นไปได้การสื่อสารกับใครก็ตามเริ่มต้นด้วยความสุภาพ
ใช
ไม่ว่าจะต่อให้ปฏิเสธหรือต่อให้แบบแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามมันไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยคำหยาบคายอ่ะ
่ หรือคือจริงๆคำสุภาพก็ไม่ต้องไปยึดติดกับคำอย่างเช่น
อืม
บางทีเรียกเพื่อนว่าเฮ้ยมึงก็ไม่ได้ก็ไม่ได้หยาบคายมึงโอเคป่าวะอันนี้ก็ไม่ได้กับไอ้
ใช่
มึงเนี้ย อันเนี้ยหยาบคายถูกป่ะความรู้สึกไหมมันคนละเออมันอยู่กับโทมันขึ้นอยู่กับ
มันขึ้นอยู่กับโทน มันขึ้นอยู่กับโทนชี้หน้าคุณผู้ชมทำไม <laughs> สะดุ้งกันหมดเลยแกแถวเนี้ย
ไม่
เฮือกหมดเลย
ยกตัวอย่างเงี้ยเออนะ
เอ อ นะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจพี่ว่านะมันอาจจะฟังดูเหมือนดัดจริตเหมือนยากเหมือนแบบทำไมต้องทำเพราะปัจจุบันเนี้ยมันมันง่ายจังกับการที่เราจะแสดงความคิดเห็นอะไรออกมา
เออ คือเราอยู่กับเรื่องง่ายมากไปแล้วนะบางทีพี่พูดจริงๆการที่ใช้ชีวิตให้มันง่ายอ่ะมันก็ง่ายไหลไปได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราอยากจะอยู่อย่างสง่างามและเฉิดฉาย
ใช่บางทีมันต้องยากบ้าง เชิดฉาย
เนาะก็ได้
ทำไมก็ได้เป็นได้ไหม้เป็นได้แต่
ก็ได เป็นได้ ก็เลือกเอา
คุณก็ต้องเลือกว่าคุณก็อาจจะได้รับการตอบกลับที่แรงไม่แพ้กัน
ใช่
แล้วก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะคุณไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่า be flexible กับอะไรได้เลยคือจะแข็งขืนเกินไปแล้วก็แบบยึดติดอ่ะมันดูเป็นความยึดติดกับอัตตาของตนน่ะ
ใช่คือเราเราเรา มันก็มีนะเป็นที่เป็นข้อยกเว้นใดๆต่างๆมันมีทั้งนั้นแหละแต่ว่าการที่บางทีเรามากๆไปอ่ะมันก่อให้เกิดความไม่สบายใจของคนรอบข้างซึ่งถามว่าเราเรามีความสุขกับการที่คนรอบข้างเราไม่สบายใจหรือเหนื่อยหรือเบื่อหรืออะไรอย่างนี้ไหมมันก็ไม่หรอกในระยะยาวคนที่ไม่มีความสุขที่สุดก็คือตัวเรานั่นแหละ
ไม่หรอกไม่หรอก ฟังดูฟังดูเหมือนอีย้อยเหมือนกันเนาะ
อีย้อยอีแย้มเหรอ
คนนี้ดูเหมือนเหมือนกันนะมนุษย์ใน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 เรื่องที่เราพูดมาเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนอ่ะเขาเบื่อแล้วเขาก็จะแบบ
เขาเบื่อฉันชอบคำว่าทุกคนเขาเบื่อ
ทำไมจะ เขาเบื่อแล้วเขาก็แบบไม่ได้อยากยุ่งกับมึงจะ
แต่จำเป็น
แต่จำเป็นเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ไปหาไม่เข้าไปยุ่งเตือนก็กูไม่เตือนแล้วกูเบื่อ
อืม อืม เออมันก็กลายเป็นคนที่ไม่น่าคบอะในที่สุด
นึกออกปะ ใช่ มันก็จะไม่มีใครหวังดีกับคุณจริงๆเออจำเป็นต้องอยู่
หรือว่า จำเป็นต้องคบ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนที่อยากให้คนอื่นรักเราก็ต้องเป็นคนที่ทำตัวน่ารักอะพูดจริงๆนะ
จริง
การที่เป็นคนน่ารักเห็นอกเห็นใจแล้วรู้สึกยินดีกับคนอื่นได้อะมันก็เป็นแต้มบวกในชีวิตเรา
เราอยากให้ทุกคน happy นะเพราะฉะนั้นอย่า
ใช่
bitter เลยความ bitter แล้วไม่
อย่า bitter อย่าบูลลี่คนอื่น
ไม่ให้เกียรติคนอื่นอ่ะมันไม่โอเคนะเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กด
จ้า
subscribe นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใครเคยเจอเรื่องกันแบบพี่เขาไม่ให้เกียรติหนูเลยหนูมาเลยมา
เออ ทำไมหนูอยากทำอย่างนี้หนูอยากเป็นอย่างนี้แต่ทำไมหนูทำไม่ได้เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยคุยมา
คุยกันมานะ
ระบายกับพี่ก่อนที่จะไประบายกับคนนั้นๆมาบอกพี่ก่อนมาบอกพี่ก่อนโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะใน
เออมามาสอบถามกันก่อนนะ
episode หน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ